เจ้าถูกแล้วที่แนะนำให้หยุดที่นี่ ข้าไม่ได้มาเยือนลุมพินีวันนานนัก ที่นี่มันช่างงดงาม งดงามเหลือเกิน เหมือนกับ ที่นี่เหมือนกับ สวรรค์บนดินเลยล่ะ
ใช่ ท่านพี่ ท่านไปพักที่ใต้ต้นไม้ก่อนเถอะ ข้าจะเตรียมอาหารให้ ประชา ท่านพี่ ลาสิกาหมอตำแยปินชรีเร็วเข้ามาดูเร็วพระมเหสีเจ็บครรภ์แล้ว
นรทัศน์ นรทัศน์ นรทัศน์
ท่านมุนี
เขามาแล้ว บิดาแห่งจักรวาลนี้ กำลังจะมาเกิด
ท่านพี่ ท่านพี่ใจเย็นๆนะยึดกิ่งไม้เอาไว้ก่อน
เขาบอกว่าเขาจะมา ตอนนี้เขามาแล้ว
ยินดีด้วยท่านพี่ ยินดีด้วย เด็กผู้ชาย
โอ้องค์พระเป็นเจ้า ข้ายินดีด้วยพระผู้สร้างถือกำเนิดขึ้นที่นี่
ท่านมองอะไรอยู่เหรอท่านมุนี
อินเดีย กบิลพัส ลุมพินีวัน งดงามมาก เป็นความบริสุทธิ์ ที่ซาบซึ้งใจ
ข้าไม่เคยเห็นเด็กที่ไหนน่ารักแบบนี้ ดูสิ ท่านดูสิเขายิ้มด้วย ถ้าหากได้เจอเขาฝ่าบาทต้องดีใจมากแน่
ข้าโชคดีเหลือเกินนรทัศน์ ที่มาอยู่ในยุคนี้ ในยุคที่มีผู้มีบุญมาเกิด ท่านบอกข้าสิ ข้าต้องเรียกชื่อของท่านว่ายังไง
ท่านบอกข้าสิท่านพี่ เราจะตั้งชื่อเจ้าชายว่าอะไรดี
สิทธัตถะ
พุทธ
आरंभ हो गई
และตำนานของพระพุทธเจ้า
निर्वाण प्रथा।
ก็เปิดฉากขึ้น
सुनो सुनो ये बुद्ध कथा।